สวัสดีค่ะ เจอกับคุณพิงค์พากินพาเที่ยวนะคะ คุณ pink Japan พากินพาเที่ยว วันนี้เรากำลังจะออกพาลี่จังออกไปเดินนะคะ ข้างนอกค่ะ คือวันนี้ก็อากาศก็ไม่ค่อยจะดีค่ะขมุกขมัวฝนจะตกหรือเปล่าไม่ทราบ คือไม่ได้เอาร่มออกมาเลยนะคะ ก็คือตอนนี้เวลาหกโมงเจ็ดหรือแปดนาทีนี่แหละค่ะ เราจะพาลี่จังออกเดินนะคะ ทุกคน เดี๋ยวคุณพิงค์มีอะไรจะเล่าให้ฟังค่ะ เด็กมาค่ะ เป็นข่าวร้ายของบ้านเรา คุณพิงค์ฟังคุณพิงค์ก็จะร้องไห้นะคะ แต่คุณพิงค์เล่าให้ฟังนะคะ คือตอนนี้กำลังเดิน ต้นไม้สวยมากเลยค่ะ และจะมีซุ้มข้างหน้านะไปลี่จังโก้โก้ นะคะ มานี้ทางนี้ลูกมาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ลูก เนี่ย ลี่จังหยุดแป๊บหนึ่งลูก stop stop ลี่ นี่ค่ะซุ้มเนี่ย เป็นดอกกุหลาบที่สวยมากเลยค่ะทุกคน แต่คุณพิงคงไม่ได้ข้ามไปนะคะ แค่อยากให้ดูว่าสวยจริง สวยมาก ไปกันต่อค่ะ ไปกันค่ะ คุณพิงจะถ่ายรูปลี่จังไว้ให้เยอะที่สุด นี่ก็คือฟิตเนส ใกล้บ้านเรา เดี๋ยวเราจะเข้าทางรถไฟก่อนนะคะ ลี่จัง ลี่จัง stop stop บอกหยุดไม่หยุด เดี๋ยวไปกันนะคะ ไปกันค่ะ เพราะว่ามีคนเดินนะคะ ก็เลย ให้แกหยุดลงไปลูกลงไป คนสวย คนสวย คุณพิงค์พูดแต่ก็ จะร้องไห้ไม่อยากพูดเลย ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ ทุกๆคนกำลังเหมือนดอกมะลิบ้านเราเลย แต่ไม่น่าจะใช่ค่ะ แป๊บหนึ่งลี่จังไม่จ๋าดมก่อนสิ ดอกกุหลาบเล็กค่ะ นี่ดอกซูซูจินะคะ ค่ะ คุณพิงจะเล่า คุณพิงเพิ่งได้รับข่าวร้าย จากคุณคนนี้เมื่อกี้กับโอกาสั่งว่า ลี่จังเป็นมะเร็ง แกเป็นมะเร็งที่ท้อง แต่คือคุณพิงพูดว่า คืออ๋อม แต่คือไม่รู้ว่ามะเร็งจะร้ายมากหรือว่า จะยังไงก็รอช่วงต้องผ่าตัดนะคะ ก็คือเราเช็คสุขภาพร่างกายของแมวของหมาเราที่บ้านอยู่แล้ว ทุกปีก็จะมีบัตรประกันสังคมของเขาเหมือนเหมือนที่ คุณพิงให้ดูของ ร้องไห้ไปนะคะทุกคนให้น้องชี้ฉี่ก่อนเดี๋ยวจะล้างชี้ฉี่น้อง ค่ะดอกไม้สวยมาก แต่ละบ้านก็มีแต่ดอกไม้สวยๆนะคะ กบเกลื่อนไป เดี๋ยวก่อนลูกแป๊บนึง ลีจังชอบตมาเต้ ลีจังมาเต้มาเต้คนสวยแป๊บนึงเดี๋ยวแม่จางฉีดฉีดนี่ก่อนที่หนูชี้ฉี่ ค่ะ ลี่จังก็อายุห้าขวบ มาอยู่กับครอบครัวเรานะคะเป็นหมาพันธุ์ชิบาเคน น้องเป็นคนเอ่อเป็นหมาที่ นิสัยดีมาก ไม่เห่าไม่เกเรไม่ กวนไม่อะไรเลยเรียบร้อย คุณพิงเลี้ยงหมาทุกตัวที่เมืองไทยก็เช่นกัน เรียบร้อยหมดทุกตัว เรียบร้อยคือเรียบร้อยจริงๆนะคะทุกคน เพื่อนๆที่เคย เที่ยวหามาอะไรปอเปี๊ยะหรือจะเป็นพังปอจะเป็นอะไรหรือจะเป็นแมว นาน่าจะทุกหมา เลี้ยงหมูหมากาไก่ได้เรียบร้อยมาก แล้วน้องก็ไวมากอ่ะ แค่ห้าปีเองทุกคน แต่เราก็ได้แค่ ไปลูกปะ ทางนี้สิลูกมามาทางนี้เป็นทางนู้นเหรอ ก็ก็ทางนี้ มาทางนี้ลูก แต่มันก็ไวมากอะค่ะ ไวมากสำหรับพวกเรา ก็เหมือนแฮปปี้ก็ไวมาก ไม่อยากคือเราเลี้ยงแล้วใจใจมันจะขาดใจมันแบบแย่นะคะคือการสูญเสีย ถึงเขาจะเป็นสัตว์เดรัจฉานเขาก็ ก็เป็นสิ่งที่เรารักค่ะ กินนอนด้วยกันเลี้ยง อยู่ด้วยกันแบบดี มีประกันสุขภาพประกันสังคม ทุกอย่างดีหมดเลย นี่เขาปล่อยน้ำเพราะว่า สามสี่วันแล้วฝนตกปล่อยๆนะคะ ลูกเดิน ทุกคนที่ชอบอ่ะ น้องหมาน้องแมวก็เห็นก็จะเห็นคลิปคุณพิงค์บ่อยที่จะลงอ่าคลิป ของอ่า นานาจังมั่งฮัตจิงกุงมั่งแล้วก็แฮปปี้อะไรก็ลี่จังบ่อยนะคะ ไปกันต่อนะคะ มาแบบสาวๆ มาแบบแย่ๆ วันนี้อยากให้ลีจังได้เดินเยอะที่สุดค่ะ แต่ก็ได้แต่ให้กำลังใจพลังใจกันนะคะว่าขนาดคนคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นมะเร็งเขายังหายเลย หมอญี่ปุ่นเก่งค่ะ ได้แต่ให้กำลังใจกันนะคะ ดีจังกันหมด Sorry.
No worries.
Go, go ahead. It's okay. <laughs> Where you come from?
Uh, Netherlands.
No, no.
Mm, Holanda? Oh, Holland?
Holland, yeah.
Mm. You?
It's okay. It's okay to take the, the YouTube.
Oh, yeah, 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 yeah.
<laughs> Thank you very much. I'm from Thailand.
Thailand.
Yes.
So you're walking around?
Oh, uh, yeah, for the dog.
Oh, nice. She's beautiful.
Yes.
Or he, I don't know.
She.
She.
Her name is Lee.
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 Yes.
Very beautiful Lee.
Five, five years old. Hi.
Oh, nice. You live here in Kyoto or?
Yeah, yeah. I live in Kyoto.
Nice.
You, you, uh, you, uh, for tour in.
Uh, right now I'm visiting friends.
Mm-hmm.
Uh, been in Japan for three months now.
Oh, three months.
Uh, and I lived in Japan four years ago for like eight months.
Uh-huh. Uh-huh, uh-huh. Oh, wow.
Uh, so not that long, but yeah, so it feels a bit like coming back home. Uh,
Wow, thank you. You like Japan? How about you?
yeah.
You ha- have you been to Thailand?
No, no,
Not yet.
no, not yet. Really want to go though. Do you have any recommendations where to go?
<laughs> It's a ve- very nice Thai, uh, very uh, uh, sea in the
Hmm.
uh, beach, beautiful beach in the uh, Phuket.
Yeah, yeah, yeah. Phuket. Yeah, yeah, yeah. I've heard heard about that. Yeah.
<laughs>
Nice.
Thank you very much.
Thank you very much. Have a great evening.
See you. Bye. Take care. Have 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 time. ค่ะทุกทุกคนก็ได้คุยกับฝรั่งนะคะ คือคนไทยอะไรก็ช่างถ้ามีจมูกโด่งๆขาวๆเรียกฝรั่งหมดค่ะไปกันต่อค่ะ โอเคเดินต่อนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน หกโมงกว่านะคะ ก็ อืมจะมันเปลี่ยนอากาศฤดูแล้ว มันก็ไม่ไม่ไม่ดึกแล้วค่ะ ค่ะทุกคนเจอน้องแมวเจ้าของถิ่นมีหลายตัวนะคะ เป็นแมวจรที่นี่แต่คือเราไม่ได้ เมื่อกี้ก็เจอน้องแมวเจ้าของถิ่นนะคะ ดอกไม้สวยสวยค่ะทุกคนขนาดกลางคืนนะคะ จะทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ สวยงามมากเลย นี่ดอกทิวลิปนะคะ ทิวลิปสวยมาก ถ่ายไงดีให้มันสวย ถ่ายไงให้ดูดี ไปลี่จังคนสวยของเรา มาลูกกลับบ้านลูกไปก็ก็ อากาศดีบรรยากาศดีมาก ดอกไม้แข่งกันออกดอกนะคะ ทุกๆคน นี่ก็ดอกซูซูจิ สวยงามมากเลยค่ะ ถ้าเป็นกลางวันคงจะสวยมากเลยนะคะ ทุกๆคน ไปลูกไป คุณพิงค์อยากเก็บภาพ ลูกสาวไว้ให้เยอะๆ คือมันก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็คือ คือเป็นเรื่องที่แบบว่าเราเศร้าอะค่ะ เพราะว่า เขาเป็นมะเร็งใช่ไหมคะ แต่คือมะเร็งร้าย มะเร็งแบบ ที่แบบรักษาได้เราก็ยังไม่รู้แต่รอฟังผล แต่ถ้าเป็นอะไรก็ต้องผ่าตัดกันนะคะ ขนาดคนยังหายได้เลย นะคะ นี่จะอะไรประเทศญี่ปุ่นเก่งมาก หมอญี่ปุ่นเก่งมาก ไปลูก ก็ก็ ไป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  คนสวย แต่ละบ้านก็ปลูกดอกไม้น่ารัก ไม่ขึ้นนะลูกนะ ไม่ขึ้นสะพานเนาะ เราเดินกันข้างล่างนะ เนี่ย ดอก เอ่อ ดอกไม้ของญี่ปุ่น ประจำชาติญี่ปุ่น ค่ะ นี่ก็ ถ้ามากลางวันคงสวยมาก คือกลางวันเราก็ไม่ได้พามาตอนเช้าก็เช้าตรู่เลยที่จะพาลี่จังมานะคะ ลี่จังหลีกจักรยานก่อนลูกมา มานี่ก่อน ซิมาเซง แปลว่าขอโทษนะคะ ซิมาเซง พาดูดอกไม้ สวยจังเลย มาลูกปะ เดี๋ยวนะ ลี่จังทำไมมันพัวพันกันสักขนาดนี้ลูก เดี๋ยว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 ก่อน จะมาเจ๊ ขอโทษทีนะคะ เกะกะไปหมดเลย ไปลูกเดินต่อ กลับบ้านเรา นี่ก็สวย นี่นี่นี่ซากุระค่ะ ก็ซากุระก็ มีตาหายแล้วไม่พูดไม่พอขอโทษนะคะ รถมาก็คือต้องหลบก่อน นี่ค่ะ ทุกคนดอกนี้สวยมากเลยนะคะ คุณพิงก็ลืมชื่อ แล้วก็จะแบบเป็นเป็นรั้วอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะระยะ ลงมาค่ะ เพิ่งออกดอก ตัวนี้เพิ่งออกดอกสวยมากเลย สวยมากจริงๆค่ะ ไป อาลี่จ้ะ กลับบ้าน มีแต่ดอกไม้สวยๆสวยเหมือนลี่จังแหละ ไป ไม่ขึ้นแล้วเหรอลูกไป นี่ก็สวยอีกแล้วค่ะ เห็นไหม อะไรก็สวยอะไรก็สวยก็แวะหมด สวยแบบกลางคืน สวยแบบกลางคืนนะคะทุกคน ไปกันไปกันคนสวยรออยู่ นี่ก็สวยอีกแล้วค่ะ แวะอีก แวะไปเรื่อยเปื่อย แล้วก็สวยงามจริงๆ ไป กัน กลับบ้านเรา อีจังเรามาขอบคุณทุกๆคนที่นี่ดีไหมลูกที่บ้านเราขอบคุณบ่อยแล้วมามามานั่งตรงนี้ก่อนลี่จังสวัสดี ลี่จังสวัสดีสวัสดีไปมานั่งลงนะคะ ลี่จังก็ขอบคุณค่ะ ที่ชมคลิปลี่จังมาหลายคลิปขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ pink Japan ให้หนูด้วยนะคะ ค่ะหนูชื่อลี่จัง เดี๋ยวหนูก็หายค่ะ ไม่อยากแม่แม่จ๋าไม่อยากจะพูดละเดี๋ยวนะคะ อ่ะลี่จังยิ้ม ยิ้มสิลูก <laughs> ดีลี่จังยังไม่ยิ้มนะคะบอกแอบแอบแอบไม่แอบสิลูกไม่แอบถ่ายรูปก่อนนะคะถ่ายรูปก่อนนะคะ ลี่จังคนสวยเอาหน้าออกมาให้เห็นหน่อยลูก ไม่อยากถ่ายรูปเลยไม่อยากถ่ายรูปเลยไม่อยากถ่ายรูปเลย ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามลี่จังกับคุณพิงพากินพาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวจะเล่าเรื่องลี่จังให้ฟังเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวลี่จังก็หายค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะทุกๆคนขอบคุณมากค่ะที่ติดตามคลิปคุณพิงพากินพาเที่ยววันนี้ก็พาลี่จังออกมาเดินนะคะก็คืออากาศก็ก็ดีมากแล้วก็เป็นอะไรที่มีดอกไม้ที่สวยงามมากแล้วก็เป็นเรื่องที่เศร้าแต่คือเราจะพยายามให้กำลังกำลังใจกันที่บ้านทุกคนก็ เศร้าๆกันนะคะแต่ก็คือก็โอเคเพราะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หายค่ะเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะขอบคุณมากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้คุณพิงด้วยนะคะและเป็นพลังกำลังใจให้น้องด้วยนะคะน้องเพิ่งห้าขวบเองและเจอกันเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากคุณพิงก็จะร้องไห้ขอบคุณค่ะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะ